แล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา มีสูตรสมุนไพรในครัวแก้อาการปวดฟันมาฝากกันค่ะ อาการปวดฟันเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทรมานจนเห็นช้างตัวเท่ามดเลยค่ะ ไม่รอช้า เรามาดูสูตรแรกกันค่ะ เราจะใช้ใบโหระพา กระเทียม และเกลือป่นค่ะ นำกระเทียมประมาณ สองถึงสาม กลีบ ปอกเปลือก และสับให้พอหยาบค่ะ จากนั้นนำใบโหระพาประมาณ ห้าถึงหก ใบ หั่นรวมกันกับกระเทียมที่สับไว้ แล้วสับให้ละเอียดอีกครั้งค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกจะบดก็ได้ค่ะ พอละเอียดดีแล้ว ให้ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน แล้วนำทั้งหมดไปตั้งไฟให้พอสุกค่ะ หรือจะนำไปห่อใบตอง แล้วก็นำไปหมกหรือย่างก็ได้ค่ะ เมื่อได้แล้ว เราก็นำตัวยาที่ได้มาอุดฟันที่ปวด เอานิ้วกดไว้ หรือจะกัดยาไว้ก็ได้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ ไม่นานเมื่อยาออกฤทธิ์ก็จะรู้สึกสบาย อาการปวดก็จะค่อยๆทุเลาลงค่ะ มาดูอีกสูตรหนึ่งค่ะ ใช้ข่าแก่เล็กน้อย ปอกเปลือกออก แล้วนำมาสับให้ละเอียด จากนั้นนำเกลือป่นมาผสม หรือจะนำไปโขลกให้ละเอียดก็ได้ค่ะ นำไปอุดฟันที่ปวด หรือฟันที่เป็นรูค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะหายปวดฟันแล้วค่ะ เมื่อหายปวดแล้วก็ควรไปหาหมอฟันเพื่อรักษาโรคฟันกันนะคะ จะได้ไม่กลับมาปวดอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับสูตรสมุนไพรในครัวที่หาได้ง่ายๆ แก้อาการปวดฟันอย่างได้ผลที่ไอเดียมีโสภานำมาฝากในวันนี้ ยังไงก็ไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ไอเดียมีโสภา ไอเดียที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ